สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ จากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่กันนะครับ มีชื่อเกมว่า Black Clover M Rise of the Wizard King นั่นเองนะครับ ในเซิร์ฟของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเปิดให้บริการเป็นวันที่สองนั่นเองนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือรีหาตัวไหนดีในช่วงแรกนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าในเกม Black Clover นะครับในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีตัว เอส เอส อาร์ นะครับเก่งหลายตัวและแบ่งกันใช้งานหลักๆคือ พี วี อี และ พี วี พี นะครับหรือบางตัวละครเนี้ยอาจจะใช้ได้ทั้งสองโหมดเลยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าตัวละครส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีการ buff skill ให้ดีขึ้นและ debuff skill ลดลงก็มีนะครับเช่นเปอร์เซ็นต์ buff debuff หรือเพิ่ม buff debuff ใหม่ลงไปใน skill เลยนะครับยังไม่รวมถึงการ์ดทองอีกนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง skill ใหม่ที่ปรับมาเลยนะครับหากเพื่อนๆอยากรู้ skill เดิมๆของตัวละครในช่วง closed beta ผมจะแปะลิงก์คลิปเก่าไว้ให้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Black Clover M Rise of the Wizard King อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทกว่า สองล้านบาท สะดวก ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน หากทราบวันเปิดจริงนะครับ ผมจะรีบแจ้งให้เพื่อนๆทราบผ่านกลุ่ม ไลน์ และ YouTube รับรองถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจติดต่อได้สามช่องทางที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ
私が仕切らせてもらうよ。
ตัวละครแรกนะครับวิลเลียมสาย support สำหรับวิลเลียมนะครับต้องบอกว่า skill เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับออกไปทาง nerf ซะมากกว่านะแต่ผมว่าก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับการโจมตีปกติของวิลเลียมนะครับจะโจมตีเป้าเดี่ยวและมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายเปลี่ยนเป็นต้นไม้ด้วยนะครับเป้าหมายจะเสียไปหนึ่ง turn ฟรีๆเลยนั่นเอง อ่ะก็จะติดเป็นต้นไม้แบบนี้เลยนะครับส่วน skill หลักของวิลเลียมนะครับจะเป็น buff ให้เพื่อนในทีมหนึ่งคนนะครับเพิ่มพลังโจมตีเลเวลสี่เป็นเวลาสอง turn เพิ่มความเร็วเลเวลสี่เป็นเวลาสอง turn นะครับหากเพื่อนในทีมนะครับมีค่า mana ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มเกรด mana นั่นเองนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกรด mana หรือว่าเกรด speed นะต่อไปครับ ulti ของวิลเลียมนะครับโจมตีเป้าหมายทั้งหมดด้วยรากไม้ยักษ์นะครับได้รับ buff ลด damage ที่ได้รับสอง turn ให้เพื่อนในทีมทั้งหมดได้รับ buff counter ให้กับเพื่อนในทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ
世界中魔法。
魔女降臨。
ส่วนสกิลคู่ของวิลเลียมนะครับจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับและไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เป็นที่แน่นอนนะครับว่าวิลเลียมนะครับใช้ได้ดีใน พี วี พี และก็ พี วี อี นะครับ เนื่องจากวิลเลียมนะมีสกิล buff ที่เพิ่ม damage และ Attack Speed นะครับ ulti ยังเป็นสกิลหมู่อีกด้วย และยัง buff ลด damage ที่ได้รับกับ Counter Attack อีกด้วยนะครับ ในช่วงแรกหากเพื่อนๆเลือกวิลเลียมมานะครับจะช่วยเสริม damage ให้กับยูโน่ระดับ เอส อาร์ ที่ได้มาฟรีนะครับ เป็นอย่างดีเลย แน่นอนว่า พี วี พี ก็ใช้ได้ดีไม่แพ้กันนะครับ เพราะเสริม damage ให้กับยามิได้ดีด้วย เพราะเสริม damage ให้กับยามิ แอสตา ยูโน่ หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นตัว damage นะครับ ตัวละครที่สองนะครับ มาร์สสายแท้งสำหรับตัวละครนี้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนสกิลบ้างนะครับ แต่โดยรวมผมว่าไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ การโจมตีปกติของมาร์สนะครับจะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวด้วยเกล็ดน้ำแข็งนะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะยั่วยุหนึ่ง turn นะครับ ส่วนสกิลหลักนะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับด้วยพื้นน้ำแข็ง มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติด stun และหากเป้าหมายติด stun นะครับจะติด debuff ลดพลังป้องกันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ulti ของม้านะครับใช้ดาบยักษ์น้ำแข็งโจมตีเป้าหมายทั้งหมดนะได้รับ buff ลดความเสียหายเลเวลสามนะครับลดความเสียหายเนี่ยถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ debuff ขยายระยะเวลาสถานะผิดปกตินะครับใส่เป้าหมายหนึ่ง turn น่าจะหมายถึงพวกพิษเลือดไหลรวมถึง stun ด้วยนะครับ สกิลคู่ของม้านะครับโจมตีเป้าหมายทั้งหมดมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติด stun หนึ่ง turn นะครับสำหรับตัวละครม้านะครับตอนช่วง Closed Beta จะเป็นแท้งตัวเดียวที่แกร่งที่สุดนะครับและนิยมเล่นใน พี วี พี สกิลหลักเนี่ยมีทั้ง stun และลดเกราะนะครับค่อนข้างเยอะทำให้ combo กับพวกตัว damage ได้อย่างยามิแอสตายูโน่ได้ดีนะครับจริงๆเนี่ย พี วี อี ก็พอใช้ได้นะครับแต่ใน patch Open Meta ดันมีตัวแท้งระดับ เอส เอส อาร์ เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนะครับและมีสกิลที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับและนั่นก็คือตัวละครที่สามของเรานะครับนั่นคือราเดสนะครับสายแทงนั่นเองเป็นตัวละครนะครับระดับ เอส เอส อาร์ ที่เพิ่มมาในช่วง Open Meta นะครับผมดูแล้วเนี่ยสกิลน่าสนใจโดยส่วนตัวนะครับอาจจะติด meta ด้วยนะครับการโจมตีปกติของราเดสนะครับเรียกซอมบี้โจมตีหนึ่งเป้าหมายมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะพิษสอง turn สกิลหลักนะครับ โจมตีเป้าหมายทั้งหมดด้วยซอมบี้โคลนและ buff พลังป้องกันเลเวลสองให้กับเพื่อนในทีมทั้งหมด แถมป้องกันนะครับ เพิ่มถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง turn นะครับ สกิล ulti นะครับ อัญเชิญซากศพ buff ให้กับเพื่อนในทีมทั้งหมดนะครับ buff โล่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทตัวเอง ให้กับเพื่อนในทีม สอง turn และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับ buff เพิ่มต้านทานเจาะเกราะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บล็อกสถานะผิดปกติหรือการ ซี ซี ด้วยนะครับ สกิลคู่นะครับ โจมตีเป้าหมายเดี่ยว มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะ stun จากความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ลาเดสเป็นตัวแท้งที่น่าสนใจมากกว่ามาร์ทในตอนนี้นะครับ ด้วยสกิลสองเนี่ย มี buff เพิ่มป้องกันทั้งทีมนะครับ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถม ulti เนี้ยยังมี buff โล่และมีโอกาสติดกัน ซี ซี ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆใน พี วี พี นะครับย้ำอีกครั้งครับ จากความเห็นส่วนตัวนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่จะติด meta พี วี พี นะครับ และแน่นอนว่า พี วี อี ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์รีหาตัวไหนดีนะครับ หลักๆผมจะแนะนำสามตัวละคร เพราะว่าตัวแจกระดับ เอส อาร์ นะครับ จะมีตัว damage กับ sup มาให้อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการ buff ตัวละครหรือว่า debuff ตัวละครไปบ้างนะครับ อย่างยูโน่แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าจะลุยเนื้อเรื่องนะครับ มักจะขาดตัวแท้งซะมากกว่านะครับ และพอจบบทแรกก็จะมีให้เราเลือก และพอจบบทแรกจะมีให้เราเลือกตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับ หนึ่งในสามตัว สามารถเปิดในตู้ raid ก็ได้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ แอสตา นะครับ ร่างสองดาบนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นมิโมซาร่างชุดนักเรียนนะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือยามินะครับในชุดกีฬานั่นเองนะครับ เดิมทีช่วง closed beta จะเป็นยูโน่ชุดนักเรียนนะครับ ไม่ใช่ยามิตัวนี้เนาะ ส่วน สองในสาม ตัวละครนี้นะครับ มิโมซา แอสตา ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ มีการปรับสกิลนิดหน่อยนะครับ ส่วนยามิในร่างชุดนักกีฬานะครับ ผมอ่านสกิลแล้วค่อนข้างจะโหดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะโหดกว่าร่างเก่าด้วยซ้ำนะครับ ส่วนยามินะครับน่าสนใจเพราะว่าสกิลเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวละครที่น่าสนใจนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงสกิลไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีโนเซลตัวนี้นั่นแหละนะครับ ที่มี debuff ลดพลังโจมตีและลด mana นะครับ ส่วนสกิลเก่านะครับ จะออกไปทางแนว buff ป้องกัน และมีเงื่อนไขค่อนข้างจุกจิกนะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับ และมีการเปลี่ยนสกิลค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นคือแซลลี่ จากเดิมนะครับ มีสถานะพิษ และย้าย debuff ใส่เป้าหมายได้ ซึ่งมันออกไปทางสาย debuff ซะมากกว่าจะเป็น support นะครับ ส่วนสกิลที่เปลี่ยนใหม่นะครับจะมีดูดเลือด มี buff เพิ่ม mana แล้วก็เพิ่มเกจสกิลคู่นะครับ และขยายเวลาเอฟเฟกต์นะครับ ส่วน ulti จะมี buff เพิ่มพลังโจมตีกายและเวทถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็จะดูสมกับเป็นสาย supporter มากขึ้นนั่นเอง ตัวต่อไปที่น่าสนใจนะครับก็คือ Jack the Ripper มีการเปลี่ยนสกิลค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆเนี้ยยังคงสถานะเลือดไหลเอาไว้นะ แต่การโจมตีปกติจากเดิมที่เป็นสกิลหมู่นะครับ กลายเป็นเดี่ยวนะ สกิลหลักกลายเป็น buff ulti กลายเป็นโจมตีเดี่ยวนะครับ ส่วนตัวมองว่าออกไปทาง nerf ซะมากกว่านะ เพราะว่าเดิมที Jack the Ripper เนี้ยการโจมตีธรรมดานะครับ คือท่าหากินของเขาเลยนะ เพราะโจมตีหมู่และแปะเลือดไหลได้นั่นเอง โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอ mana นั่นเองนะครับ ส่วนตัวละครที่มีการ buff เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นในส่วนของชาร์ลอตนะครับ แต่อ่านสกิลแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเก่งกว่าเดิมไหม เพราะมี debuff ลดเกราะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากสกิลหลักนะครับสำหรับตัวละครเฟอร์โกเลียนะครับดูไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนตัวสาย damage ใช้ ยูโน่ เอส อาร์ ไปก่อนได้เลยนะครับ ส่วนริวนะครับก็ปรับใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวคิดว่าแบบเก่าดีกว่านะ แต่สกิลหลักแอบน่าสนใจเพราะว่าสกิลหมู่นะครับ แล้วก็ลดเกราะชัวร์ๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับจะมีเพิ่มตัวละครใหม่มา สอง ตัวในระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวละครแรกนะครับก็คือลุงโลตัสนะครับ เดิมทีเป็นตัวระดับ เอส อาร์ ในช่วง Closed Beta ส่วนตัวมองว่าสกิลเฉยๆนะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ นั่นคือเลโอปอลนะครับ สกิลก็ออกไปทางดูดเลือดสำหรับผมยังไม่แน่ใจว่าเก่งหรือเปล่านะครับตัวนี้ แต่สกิลแบบน่าสนใจอยู่นะครับนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นข้อสรุปในช่วง Open Beta และเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เพราะบางตัวอาจจะเก่งเพราะการ์ดทองได้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ต้องรอดู meta กันต่อไปนะครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า